ครูไม่เล็ก ก็มีบุญ พอ ไปดูหนังสือเสร็จ นั่นแหละพอตอนเพลก็ ทราบว่าหลวงปู่ จะออกมารับแขก ก็เลยได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ตอนนั้นเอง ได้ไปกราบสองสามครั้ง เพราะบางวันเข้าไปจะไปกราบแต่ญาติโยมเยอะเกินไปเอาไม่เอาละไม่ไปแย่งกับเขาละเมื่อวานเราก็กราบแล้วนะ แล้วก็ ไปแล้วก็ไปขอพรหลวงปู่ด้วยแหละหลวงปู่ สอบเข้าโรงเรียนเตรียมงวดนี้ต้องได้ด้วยนะหลวงปู่นะ หลวงปู่เออโอ้โหเออก็ชื่นใจละ แล้วก็ มันก็ได้นะอ่า ก็ได้ตามที่หลวงปู่เออนั่นแหละ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ ครูเออไม่เล็กก็ได้ ประทับใจ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นี่ก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่สองก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดอันนี้เป็นความผิดพลาดของครูไม่เล็กเอง หลวงปู่ก็ถามว่าเออ ได้รับพระของขวัญแล้วยังมารับพระของขวัญแล้วยังยังเลยเอองั้นไปไปทำบุญ ร่วมกับเขาเพราะว่าจะได้เออสร้าง โรงเรียนปริยัติธรรมนะ ไปทำบุญแล้วเดี๋ยวมาเอาใบอนุโมทนา บัตรมาแล้วก็มารับ พระของขวัญ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดก็แล้วกันความจริงไม่อยากเล่าหรอก <laughs> แต่เอาเถอะ <laughs> นึกในใจ เอ๊ ของดีนี่ต้องอยู่ในตัว เอาซะแล้วไปรับพระมาพระอย่างมากก็ไว้ห้อยคอ ก็อยู่นอกตัว ของดีต้องอยู่ในตัวนอกตัวก็คงยังดีไม่จริงมั้ง ก็เลย ทำบุญนะไปทำบุญแต่ไปรับ ไม่รับอ่ะ แต่ก่อนคนเรายังโง่อยู่ <laughs> แล้วมันจะว่ายังไง ของดีต้องอยู่ในตัว อ่า โถมารู้ในภายหลัง ก็พระที่ให้ที่ของขวัญจะให้เพื่อเป็นนิมิตแล้วจะได้เข้าถึงพระในตัวไปเอาของดีในตัวเออ แต่ก่อนคนเรายังโง่อยู่ นึกแล้วก็เสียดายเสียดายอืม <laughs> ก็เลยต้อง เอ่อ มารับเอาหลังจากที่ นั่นแหละ มาเข้า เอ่อ มาเจอคุณยายแล้วคุณยายเล่าให้ฟัง ก็เลยไปรับพระของขวัญรุ่นที่สามที่ทำ เออ ก็ยังดีนะ อืม อ้าว ก็รอดตัว แต่ว่าก็อยากได้นะ ชนิดที่หลวงปู่ให้กับมือนะ ก็ไม่รู้จะไปรับที่ไหน แต่พอมีบุญ <coughs> คุณยาย ได้ให้พระของขวัญที่รับมาจากมือหลวงปู่ ให้กับครูไม่ใหญ่ พอครูไม่ใหญ่บวชก็เลยโอนราชสมบัติให้ครูไม่เล็ก <laughs> ก็เลยพอมีบุญได้อีกเหมือนกัน โอ้โห แต่วันนานเหลือเกิน เออ ไม่ <laughs> ไม่อยากจะเล่าหรอกนะ แต่ก็ฝากเอาไว้ บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้ไม่จริง อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไร ก็อย่างเงี้ย ครูไม่เล็กพลาดไป ก็รู้แต่ว่าธรรมะต้องอยู่ภายใน แต่อุบายที่จะเข้าให้ถึงธรรมะภายในเนี่ย ไม่รู้จัก ก็เลยไปปฏิเสธเสียดูสิ ก็เหมือนหลายๆคนนะ ที่พอถึงเวลาแล้ว อืม อยากจะได้เฉพาะแก่นธรรมะนะ ลูกเอ๋ย <laughs> จำไว้เถอะ คำสอนเอาธรรมะที่เป็นแก่นนะจำไว้ แก่นของต้นไม้นะคือเซลล์ที่ตายแล้ว ลูกเอ๋ย ต้นไม้ที่ว่าแข็งๆที่ว่ามีแก่นนั่นนะ แก่นคือเซลล์ที่ตายแล้ว เป็นหลักก็จริงอยู่ แต่เจ้าที่ต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็อาศัยเปลือก อาศัยกระพี้ห่อหุ้ม เอาแก่นเอาไว้ ไม่งั้นแก่นเสร็จไปแล้ว นะ ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ก็เช่นกัน แก่นจริงๆนะมรรคมีองค์แปด แต่ว่าอยู่ดีๆจะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดให้ได้มันบ่ง่ายหรอก ตรงนี้ต้องรับทราบเอาไว้ด้วย ต้องเป็นขั้นเป็นตอนมา อยู่ดีๆปุ๊บจะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดอ่านเข้าใจแล้วลองทำไง ก็จุดธูปจุดเทียนเลยสิ ท่านนั่งปฏิบัติมรรคแปด ที่เข้าใจดีแล้วนี่นั่งลงไปวันนี้ไม่บรรลุถึงธรรมแล้วให้มันตายอยู่เนี่ยตาย ตายแน่ๆเลย โธ่ กว่าจะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดได้สมบูรณ์ ก็ต้องมีกุศโลบายพอสมควรทีเดียว ขนาดได้กุศโลบายมาแล้วยังไม่แน่ว่าจะทำได้ดี กุศโลบายเป็นไงมั่ง เอาง่ายๆก่อน เออ หลวงปู่ก็สอนนะ ถ้านั่งที่ถูกส่วนนะเป็นยังไง เอา ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้ขวาจดหัวแม่มือข้างซ้าย นี่ถ้าต้องก็ต้องตั้งกายตรงด้วยนะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้ขวาจดหัวแม่มือข้างซ้าย แล้วนั่งหลังงองอ นั่งอีกร้อยชาติก็ไม่ไปไหน นั่งจนตัวตรงใช่ไหมแต่ว่า <laughs> ตายัง ไม่หลับให้ถูกส่วน ถ้าหลับปีละเออเองหลับไปเหอะเดี๋ยวก็ได้หลับจริง ไม่ไปถึงไหนหรอกอ๋อต้องหลับตาปลือๆนะหลับสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วหลวงปู่ก็ยังให้กุศโลบายมาอีก เพื่อหลับให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ให้เหลือกตาช้อนมองย้อนกลับขึ้นไปข้างบนอืม แล้วเดี๋ยวมันจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ครูแม่ใหญ่ก็บอกเออ กลัวว่ามองย้อนกลับเข้าไปข้างบนเด็กรุ่นหลังจะมองไม่เข้าใจอ้าวงั้นปลือเก้าสิบปลือปลือปลือเหมือนคนจะนอนหลับ เห็นบอกทุกวันทุกครั้งที่นำนั่ง <laughs> ก็เห็นนั่งสับประงกงึกงึกงึกฟ้องว่านั่นน่ะมันไม่ปลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือกุศโลบายที่จะเข้าถึงมรรคมีองค์แปด ที่เป็นแก่นในการปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองอ่านแล้วอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็เข้าใจแล้วเออลูกเอ้ยคิด <laughs> คิดผิดคิดใหม่ได้นะ <laughs> ครูไม่เล็กเจอมาแล้ว <laughs> แม้แต่การที่หลวงปู่หลวงทวดทั้งหลายแหล่ ท่านทำพระเครื่องมา ก็มีบางคนก็โจมตี พระเครื่องก็พระอิฐพระปูนพระ โลหะจะมาช่วยอะไรได้ต้องให้เข้าถึงแก่นธรรมะสิเอาอีกแล้วลูกๆเวลาที่เราศึกษาธรรมะ มา คิดว่าธรรมะบทนั้นบทนี้เราซาบซึ้งดีแล้ว แต่เมื่อเจอเหตุการณ์จริงๆเช่น <laughs> โดนเอาปืนจ่อเอ่อจ่อหัวมีดจ่อคอเนี่ยจะเอาธรรมะบทไหนนะมาสู้กับมัน นึกไม่ออกหรอก เจ็บไข้ได้ป่วยรถชนกันมาแข้งขาหัก ได้แต่ครางโอ้ยโอ้ยนึกธรรมะบทไหนนึกไม่ออกหรอก แต่ว่าเออพอเจอสิ่งเหล่านี้เข้า ยังไงก็นึกถึงพระที่หลวงปู่ท่านให้มาหลวงพ่อหลวงทวดท่านให้มา เอาไว้เป็นนิมิต แล้วก็สัมมาอรหังไปหรือจะพุทโธไปไงก็ตามที ใจเริ่มนิ่งได้เดี๋ยวเท่านั้นแหละ จะช่วยให้หายเจ็บหายไข้ หายป่วยได้เร็วขึ้น ทุกอย่างต้องมีกุศโลบาย การสร้างเหรียญสร้างพระนั่นเป็นกุศโลบายให้ ปฏิบัติมรรคมีองค์แปดได้ง่ายแล้วจะได้เข้าถึงธรรม แต่ยังว่าแหละ <laughs> ตอนนั้นครูไม่เล็ก <laughs> อวดเก่ง ของดีต้องอยู่ในตัวสิ แค่พระของขวัญ อยู่นอกตัวห้อยอยู่ที่คอแล้วจะยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ได้เข้าไปรับหรอก <laughs> เลยต้องได้ไปรับมาจากครูไม่ใหญ่ <laughs> ก็มาอย่างนี้เราจะค่ะอย่าโง่เดินตามมันนะแม่ <laughs> ก็อย่างนี้ ทีนี้อยู่ต่อมา อืม ก็เอาล่ะ จนกระทั่ง พอนึกพอพอสอบได้เข้าโรงเรียนเตรียมได้แล้ว ก็เรามันเด็กบ้านนอก ก็ต้องมามุ่งเรื่องการเรียนก่อน กว่าจะลงตัว กว่าจะลงตัวปรับตัวเข้ากับ โรงเรียนปรับตัวเข้ากับกรุงเทพได้ หมดเวลาพอดีจบมแปดพอดี พอจะไปวัดปากน้ำอีกทีจะไปกราบหลวงปู่อ้าวแล้วกันหลวงปู่มรณภาพไปเรียบร้อยซะแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ จนกระทั่ง อีกครั้งหนึ่ง มาเจอครูไม่ใหญ่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นแหละ จึงได้ตามครูไม่ใหญ่ ไปกราบคุณยายอาจารย์ที่วัดปากน้ำ แล้วก็ ตรงนี้เองที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดกับพวกเรา คือเมื่อครั้งที่ เจอเออได้กราบหลวงปู่ตอนไปดูหนังสือแล้วก็นั่นแหละ ไปขอพรหลวงปู่ แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมได้นั้น นอกจากเอ่อไปขอพรหลวงปู่ แล้วก็ประทับใจใน ประทับใจขั้นต้น ประทับใจในความสงบเรียบร้อยของวัดปากน้ำตอนนั้นว่าแหมสงบร่มรื่น ใครอยากจะศึกษาธรรมะก็ได้ สงบร่มรื่นดี ใครอยากจะไปอ่านหนังสือ ท่องตำรับตำราทางโลกก็ไปได้ แถมยังมีข้าวเลี้ยงฟรีอีกด้วยนะ ประทับใจขั้นต้นแบบเด็กๆ จะอะไรซะอีกล่ะ ก็ได้อย่างนั้น ที่นี่ ที่ประทับใจยิ่งกว่านั้นก็คือ บุคลิกของหลวงปู่ อันนี้ก็ต้อง เอ่อ อยากจะเล่าให้ฟัง คือ ครูไม่เล็กเองเนี่ยชอบอ่าน หนังสือชอบอ่านตำรับตำรามาแต่ไหนละแต่ไรละ ตั้งแต่ยังไม่จบ ชั้นมัธยมหกก็ หนังสือ ในห้องสมุดประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะ ก็มีเป็นพันเล่มแล้วนะที่นั้นที่ ที่ห้องสมุด อ่านจนไม่มีจะให้อ่านกันแล้วนะอืม เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของพระอรหันต์ทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงพ่อหลวงปู่ ของพระเกจิอาจารย์ในอดีตนะว่ามีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้ บุคลิกอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็นึกตามตัวหนังสือบ้าง นึกตามภาพวาดบ้าง ส่วนมากภาพวาดของพระ อรหันต์ หลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายก็ตาม ส่วนมากมักจะด้วยความที่ ช่างศิลป์ของเรานะผู้ที่วาด ต้องการจะให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี หลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายซึ่ง ฝึกตัวมาอย่างมากเนี่ย เพื่อต้องการที่จะแสดง จะเน้นให้เห็นลักษณะว่ามีความเมตตากรุณามาก จึงมักจะวาด รูปหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาพระอรหันต์รวมทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ออกมาในลักษณะที่อ่อนช้อย อ่อนช้อยนุ่มนวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใส่ ภาพวาดไทยส่วนมากมักจะมีพวกลายกระหนกมีลายไทยเข้าไปเสริม ภาพพระอรหันต์ภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต อยู่ในลักษณะอ่อนช้อยหมดเลย เมื่อเป็นอย่างนี้ บางครั้งตอนสมัยเป็นนักเรียนชั้นมัธยม จินเริ่มจินตนาการไม่ออกละเริ่มมีบางอย่างลึกๆไม่อยากจะเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปราบมารได้ ทำไมล่ะ รูปร่างอ่อนช้อยอ่อนแอนอย่างนั้นเหรอ จะไปปราบมารเนี่ยมันขี่ช้างมาตัวเบลอนั่นนะ นึกไม่ออกว่า ลักษณะมหาบุรุษ อ่อนช้อยอย่างนั้นเหรอถ้าอ่อนช้อยอย่างนั้น คงปราบมารยาก เอ่อจะปราบโจรองคุลิมานก็คงจะยาก เพราะว่าอ่อนช้อยอย่างนั้น ด้วยปัญญาของเพียงของเด็กๆก็ก็ก็เอาหรอกว่านี่พระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าก็ว่ากันไป เราก็จินตนาการรูปร่างอย่างนั้นแหละตามที่เขาวาด แต่ว่าชักนึกไม่ออกชักไม่เชื่อว่า อย่างนี้ก็สู้จะสู้กับพญามาร พร้อมกับ โหกองทัพมันมาเยอะแยะนั่นนะนะ จะสู้เข้าไปยังไง ไม่น่าจะสู้ได้ มันเถียงในใจ เพราะฉะนั้นก็มีสองอย่าง รูปวาดนะวาดผิด ไปติเขาซะอีกแล้ว แต่ว่าก็ทำยังไงล่ะเมื่อมันมันก็เวลาทำอะไรก็ต้องคิดถึงเหตุถึงผลอย่างนี้ รูปวาดนั้นวาดผิด หรือถ้าวาดถูก อืมไม่น่าจะสู้มารได้ มันค้างคาใจอย่างนี้ เพราะว่าก็เราก็เกิดมาในยุคของเหตุของผล เมื่อก่อนโน้นยุคเอาศรัทธาเป็นตัวตั้งก็แล้วไป แต่มายุคนี้ วิทยาศาสตร์ชักเฟื่องฟูขึ้นมาแล้วนะ นี่พูดถึงเมื่อหกสิบปีที่ เมื่อห้าสิบแปดปีที่แล้วนะ ห้าสิบหกสิบปีก่อนโน้น <coughs> ความไม่ค่อยจะเชื่อใน ในลักษณะที่เห็นน่ะมันเกิดขึ้น แล้วไปดูว่าที่ไหนที่ไหนน่ะ จิตรกรรมฝาผนังเป็นได้เห็นรูปยิ่งรูปของทศชาติ พระเวสสันดรเอ่ยอะไรเอ่ย อ่อนช้อยหมดเลย อ่อนช้อยอย่างนั้นเดินธุดงค์ยังไง อย่าว่าแต่เข้าป่าลึกเลยเข้าป่าหิมพานต์นะ ไม่พ้นเขตบ้านก็สงสัยจะเป็นลมตายแล้วนั่นนะ นี่คือความรู้สึก ของ ก็ก็เด็กชั้นมัธยมก็ก็มองอย่างเงี้ย มันสู้กันอยู่ในใจว่าถ้าอ่อนแอนอย่างนั้น ถ้าพระในพระพุทธศาสนาอ่อนแอนอย่างนั้นน่ะ จะไปปราบมาร จะไปปราบกิเลสได้อย่างไร หลายท่านก็พยายามอธิบาย อ๋อ ธรรมะเลยทำให้อ่อนช้อยให้นุ่มนวลให้งั้นงี้ อืม เอ้า ท่านว่าก็ฟังท่านเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าทันทีที่ ไปกราบหลวงปู่ที่วัดปากน้ำครั้งนั้นเอง พอกราบปุ๊บเท่านั้นแหละ ได้ข้อ ได้อะไร ได้ข้อคิดขึ้นมาทันทีนะ ใช่เลย ใช่เลย ใช่เลยนะ ใช่อะไร ก็ดูภาพนี้แล้วเนี่ย ครูไม่เล็กเห็นภาพนี้ ขออภัย <coughs> ภาพหลวงปู่ เอ่อ พอฉันเพลเสร็จแล้วก็รับแขก ท่าทางของหลวงปู่เนี่ยอย่างเงี้ย ยังจำได้ติดตาติดใจ คือ ไม่ได้อ่อนช้อยเลย พอเห็นท่าทางของหลวงปู่ นุ่มนวลไหม นุ่มนวล เข้มแข็งไหม เข้มแข็ง พอเห็นอย่างนี้เชื่อเลย ว่าเออ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราบมารได้จริง เพราะว่าขนาดหลวงปู่เรานะ บารมียังไม่ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ดูบุคลิกลักษณะแล้ว เออ อย่างเงี้ย เชื่อว่า ท่านปราบมารปราบกิเลสได้จริง ส่วนภาพวาดที่มักจะใส่ลายกระหนกลายอ่อนช้อยอะไรนะ ถูกลบออกไปจากใจวันนั้นเองว่า คุณวาดรูปผิดละ คุณวาดรูปผิด รูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น่าจะต้องมีความเข้มแข็งมากกว่านั้น รูปของพระเวสสันดร รูปของใครต่อใครที่เขาวาดกันไว้ นั่นมุ่งความอ่อนช้อย เพื่อจะให้เกิดความน่าศรัทธา แต่ว่าท่านลืมความเข้มแข็งไป แต่ก็น่าเห็นใจ เพราะก็ไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงว่าพระเวสสันดรเป็นยังไง พระมหาชนกเป็นไง มโหสถบัณฑิตเป็นไง ท่านก็เลยเน้นเอาความอ่อนช้อยเป็นหลัก แต่วันนั้นพอเห็นหลวงปู่ เออ เชื่อเลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราบมารได้จริง เพราะอุดมได้ลักษณะมหาบุรุษครบ สามสิบสอง ประการ หลวงปู่นะยังไม่ได้ แต่ถึงขนาดยังไม่ได้นี่แหละ แต่เออดูสิ ความเข้มแข็งมี ความนุ่มนวลมีไหม มี ความเมตตากรุณามีไหม มี ลักษณะความเป็นมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมีไหม มี มีครบทุกอย่างเลย เห็นครั้งนั้นแล้วประทับใจแล้วนึกเลย อย่างเนี้ย ท่านสามารถนำกองทัพทำได้ อย่างเงี้ย นึกในใจขอขออภัยไม่ใช่ลบหลู่หรือตีเสมอ นึกเลย ถ้าเราได้บวชนะ จะต้องฝึกตามให้ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็ฝากไว้เป็นข้อคิด นั่นคือความประทับใจเมื่อ พบหลวงปู่ แต่ขนาดประทับใจอย่างนี้นะ ให้ไปรับพระ ไม่ไป เชื้อดื้อเยอะนะ ก็ฝากไว้ ไอ้เชื้อดื้ออย่าให้ติดตัวข้ามชาติไปนะ <laughs> เชื้อดื้อไม่เอา เชื้ออวดดี ทั้งทั้งที่ไม่มีดีจะอวดเนี่ย อย่าเอาติดตัวไปนะ แล้วก็เข้าใจแล้วอ๋อ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้ <laughs> มีธรรมนะ รีบฝึกเสียแต่เยอะๆนะ ฝากไว้ ฝากไว้ ขอถือเอาอะไรนะ วิกฤตที่ครูไม่เล็กเจอเป็นโอกาสฝากพวกเราไว้ก็แล้วกันดูไว้ ได้พบหลวงปู่ครั้งนั้นก็ประทับอยู่ในใจ แล้วเมื่อย้อนกลับมาวัดปากน้ำอีกทีหนึ่งก็พอศสองพันห้าร้อยสิบ หลวงปู่ไม่อยู่แล้ว ได้มากราบ